มาแล้วครับเพื่อนๆขบวน 356 นะครับ กรุงเทพชุมทางหนองปลาดุกนะครับในวันธรรมดานะครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ วันอาทิตย์กลับสุพรรณนะครับ ออกจากท้ายประแจหมายเลข 21 นะครับที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับวันนี้ท้องฟ้าสวยงามนะครับ ขบวนดีเซลราง 356 นะครับกำลังจะ เข้ามารับผู้โดยสารนะครับวันนี้ต้นทางถือว่าอยู่ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ มีขบวน 725 นะครับหลีกที่ทาง 2 นะครับ ท้องฟ้าสวยงามเลยทีเดียววันนี้ มาแล้วครับขบวนดีเซลราง ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนลครับ